สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเชิญนุ่นนะคะ วันนี้เรามาเจอกันใน อี พี ที่ ห้าสิบเก้า นะคะ ในหัวข้อรับมือกับความเครียดอัลไซเมอร์นะคะ และพร้อมฟิตร่างกายนะคะ อาจารย์มีชัยนะคะ เคยได้บอกว่านะคะ การป้องกันเนี่ยย่อมดีกว่าการรักษานะคะ ดังนั้นนะคะ การที่เราจะรับมือกับความเครียดอัลไซเมอร์ แล้วก็ฟิตร่างกายของเรานะคะเขาจะมีตัวสมุนไพรตัวหนึ่งนะคะ ที่ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงอย่างมากนะคะ ในการเสริมสร้างสมรรถนะของร่างกายที่แบบหลายๆชนชาติรู้จักกันนะคะ แล้วก็ถือว่ารู้จักกันมายาวนานเลย นั่นก็คือตัวโสมค่ะ โดยเฉพาะการนำโสมไซบีเรียนะคะ มาผสมผสานกับตัวกิงโกบิโลบา ซึ่งเขาจะมีประโยชน์มากมายหลายอย่างเลยนะคะ ไอตัวโสมไซบีเรียนะคะ ตัวเนี้ยเขาจะถูกนำมาทดแทนโสมจีนหรือว่าโสมเกาหลีนะคะ ซึ่งตัวนี้มันจะหายากแล้วก็ราคาแพงขึ้นมาก เขาจะนำรากนะคะ แล้วก็ลำต้นใต้ดินเนี่ยนะคะ มาใช้ในการป้องกันรักษาโรคเกี่ยวกับพวกทางเดินหายใจนะคะ โรคหวัด โรคไข้หวัดใหญ่พวกนี้ แล้วก็เสริมพละกำลังด้วยนะคะ ประโยชน์ของเขานะคะ เขาจะเสริมนะคะเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของร่างกายนะคะ เพิ่มความแข็งแกร่ง ความทนทาน ความมีชีวิตชีวา ความกระปี้กระเป๋านะคะ ตัวนี้เขาจะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยสามารถใช้ออกซิเจนได้มากขึ้นนะคะ ออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะออกกำลังกายได้ถึกมากขึ้นนะคะ อ่า แล้วก็ฟื้นตัวจากอาการที่แบบเราล้า เราเหนื่อย เราเพลีย หรือแม้กระทั่งคนที่ป่วยนะคะ ตัวนี้ก็จะใช้ในเรื่องของการฟื้นฟูนะคะ หลังจากที่เราพักฟื้นได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นสารที่ชดเชยนะคะ ชดเชยความเมื่อยล้าของพวกกล้ามเนื้อหลังจากการที่เราทำงานหนักนะคะ หลังจากที่ทำงานหนักเราก็จะใช้ตัวนี้ร่วมได้เหมือนกัน แล้วก็เสริมภูมิต้านทานของร่างกาย ตัวเนี้ยเขาจะไปต้านนะคะ พวกเชื้อหวัดอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยปรับตัวได้ดีเมื่อเราเกิดความเครียดนะคะ ส่วนตัวกิงโกบิโลบาหรือว่าแปะก๊วยนะคะ ตัวเนี้ย ตรงๆเลยก็คือในด้านสมองนะคะ เขาจะเสริมการทำงานของพวกสมองนะคะ ลดความข้นหนืด แล้วก็การป้องกันการแข็งตัวของเลือดนะคะ ทำให้เลือดเนี่ยไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้นนะคะ เมื่อเลือดไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้นนะคะ เลือดไหลเวียนไปหล่อเลี้ยงสมองนะคะ ได้ดีขึ้นทำให้สมองทำงานได้ดีนะคะ แล้วก็ตัวนี้เขาจะป้องกันไม่ให้เซลล์สมองเนี่ยถูกทำลายจากพวกความเครียดบุหรี่นะคะ หรือแม้กระทั่งคนที่ดื่มแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ปัจจัยอื่นๆที่ทำลายสมองเนี่ยเขาก็จะลดตรงนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ป้องกันนะคะ พวกอัลไซเมอร์ รักษาอัลไซเมอร์โดยเฉพาะระยะเริ่มต้นที่เป็นนะคะ ซึ่งอัลไซเมอร์นะคะ โรคอัลไซเมอร์เนี่ยเป็นโรคความเสื่อมชนิดหนึ่งที่เกิดจากการที่เลือดเนี่ยไปหล่อเลี้ยงเซลล์สมองได้ไม่เพียงพอนะคะ แล้วใครนะคะควรจะรับประทานตัวนี้นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ บุคคลแรกคือนักเรียนนักศึกษานะคะ เพราะว่าเขาจะต้องเรียนหนักใช่ไหมทำงานหนักมีความเครียดอะไรพวกนี้นะคะ ดังนั้นการที่เราใช้ตัวนี้ก็จะไปช่วยในเรื่องของการเผชิญกับความเครียดได้ดีนะคะ หรือคนที่มีอาชีพนะคะที่เกี่ยวกับพวกความฟิตของร่างกายอยู่เสมอ อย่างเช่น นักกีฬาที่ต้องฟิตต้องซ้อมร่างกายพวกนี้นะคะ เขาก็จะอัดตัวนี้ลงไปด้วยนะคะ หรือคนที่มีปัญหาในเรื่องของสมองนะคะ หรือระบบความจำอัลไซเมอร์พวกนี้เขาก็จะมีตัวนี้เพิ่มเข้ามานะคะ ก็จะช่วยได้ทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้นุ่นก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ